มีโอกาสได้มาเยี่ยมยาม
โอเคเข้าพรรษาอีกแล้ว
เข้าแล้ว วัดป่าโนนดงผู้สปายะ
อ่า
เป็นวัดป่าแล้ว
อ่า ฝนก็เพิ่งตกเมื่อไม่กี่วันนี้ เรื่อง อนาคามีอนาคามีนี่ก็ได้ประโยชน์มากถ้าถ้าเข้าใจมันจะเชื่อมไป ได้ข้อธรรมหลายๆเรื่อง ก็ดูซ้ำๆฟังซ้ำๆ พระพุทธเจ้าบอกภิกขุทั้งหลายถ้าว่าสัตว์ทั้งหลายพึงรู้ผลแห่งการจำแนกทานเหมือนอย่างเรารู้ไซ หากสัตว์เหล่านั้น ยังไม่ได้ให้ทานเสียก่อนก็จะไม่พึงบริโภค อันหนึ่งมลทินคือความตระหนี่จะไม่พึงครอบงำจิตของสัตว์เหล่านั้น ถ้าเรารู้นิสรณะ ของเรื่องของทานว่าเออทานเนี่ยถ้าเรารู้อบายเครื่องออกไปพ้นคือนิสรณะมันสามารถทำให้เรา ปรินิพพานได้เร็ว ก็ถ้าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยไม่รู้ ผลของการจำแนกทานเหมือนอย่างที่พระองค์รู้เนี่ยอ่า ฉะนั้นสัตว์เหล่านั้นจึงไม่ได้ให้ทานก่อนบริโภค นะ
มาถามของอะไร รายละเอียด
เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวหลังจาก คณะของท่านทวีชัยกลับแล้วก็เดี๋ยว ทำสามีจิกรรมกัน ครับ เวลาเราทานไปเลย หนึ่งสอง